สวัสดีครับนักเรียนสำหรับชั้นม สาม นะครับ เรื่องที่สาม ที่ ครูจะพูดถึงนะครับ คือคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะครับ คำยืมที่มาจากภาษาอังกฤษ มาใช้ในภาษาไทยของเรานะครับ ตอนนี้อาจจะสั้นๆนะครับ สั้นแต่ว่าเนื้อหาจริงๆคำที่มาจากภาษาอังกฤษเนี่ยเยอะนะครับที่เข้ามาใช้ ในภาษาไทยของเราแล้วก็เพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะมีสิ่งใหม่ๆที่เรา ได้รับเข้ามานะครับ แน่นอนว่าภาษาอังกฤษ คือคำที่ใช้แทน สิ่งใหม่ๆนะครับที่เรา เอ่อ ไม่ว่าจะในวงการต่างๆนะครับที่เราได้เพิ่มเข้ามานะครับ มาต่อนะครับ หลักการ สังเกตคำจากภาษาอังกฤษนะครับ คือการยืมคำภาษาอังกฤษมาใช้เนี่ย เรามีหลักสังเกตอยู่สี่ข้อนะครับนักเรียนค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ เอ่อข้อแรกเนี่ยคือไม่เปลี่ยนรูปไวยากรณ์นะครับ คือเราไม่ได้ยึดหลักของภาษาอังกฤษ ที่เขามีอยู่แล้วนะครับคือหลักของเทนส์ใช่ไหมครับ คือการเปลี่ยนรูปคำตาม เพศ พจน์ กาลใช่ไหมครับ เราไม่ได้เปลี่ยนตามเขานะครับเราเอามาใช้อยู่แต่เราไม่ไม่สนใจเรื่องเทนส์นะครับ พยัญชนะควบกล้ำแบบที่ไม่มีในภาษาไทยนะครับไม่มีในคำไทย แต่ในภาษาอังกฤษมีเช่นทอรอ ดูตัวอย่างคำนะครับเช่นทรอมโบน มีอะไรอีกครับทรัมเป็ตอย่างเงี้ยเครื่องดนตรี บรอควบกล้ำนะครับบรอกโคลี เนี่ยไม่มีนะครับภาษาไทยจะมีแต่คำภาษาอังกฤษที่ใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนชนิดของคำนะครับชนิดของคำนักเรียนจำได้ไหม นามกริยาสรรพนาม วิเศษบุพบทสันธานอุทานนะครับ ถ้าเราเอาคำของภาษาอังกฤษมาใช้เนี่ย ของเขาก็มีชนิดของคำเหมือนกันกับเรานะครับแต่เราอาจจะเปลี่ยนชนิดของคำ ไม่ใช้คำตามชนิดเดิมของมันนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือคำภาษาอังกฤษที่เราเอามาใช้เนี่ย มักจะมีหลายพยางค์นะครับนักเรียนดูตัวอย่างนะครับไดโนเสาร์ คาร์บอนไดออกไซด์อย่างนี้ออกซิเจนอย่างนี้นะครับไมโครโฟนนิโคติน ลิปสติก นะครับ คือไม่ใช้คำไม่ใช่คำพยางค์เดียวนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ แล้วทีนี้เรามีสามอย่างนะครับวิธีการเอาภาษาอังกฤษมาใช้เนี่ยมีสามวิธี วิธีแรกคือแปลแปลศัพท์เลยนะครับ แปลตรงๆนักเรียนดูนะครับ teaspoon tea แปลว่าชานะครับ spoon แปลว่าช้อน ขออภัยถ้าสำเนียงภาษาอังกฤษครูไม่เป๊ะนะครับ Tea แปลว่าชา spoon แปลว่าช้อน พอเราแปลมาเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ ช้อนชา ช้อนชาเนี่ย ชาไปอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นหลักการหนึ่งของภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหมครับ เอ่อคำที่สอง table spoon เหมือนกันเลยครับ table spoon เอ่อ table แปลว่าช้อน เอ้ยขออภัย table แปลว่าโต๊ะนะครับ แต่พอเราแปลเป็นไทยเนี่ยช้อนโต๊ะ โต๊ะไปอยู่ข้างหลัง เห็นไหมครับ electricity มันแปลว่าไฟฟ้านะครับ เราก็เรียกว่าไฟฟ้าเลยนะครับ แน่นอนว่าคนไทยเนี่ยรู้จักไฟฟ้าทีหลังคนอังกฤษแน่นอนนะครับ อ่า วิธีที่สองนะครับ คือการบัญญัติศัพท์ หน่วยงานที่บัญญัติศัพท์คือราชบัณฑิตยสถานนะครับ คือหน่วยงานนี้จะเอาดูคำภาษาอังกฤษ แล้วก็เอาคำบาลีสันสกฤตนะครับ มาสร้างขึ้นใช้แทนคำภาษาอังกฤษอีกทีนะครับ นักเรียนดูตัวอย่างนะครับ เช่นที่เราคุ้นเคยโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ภาษาอังกฤษคือ telephone นะครับ แต่พอราชบัณฑิต ราชบัณฑิตยสถานมาบัญญัติศัพท์ขึ้นมาเนี่ยใช้แทนก็คือเอาคำว่าโทระกับศัพท์มาบวกกันนะครับ ใช้แทนคำสุดท้ายนะครับ television เราก็บัญญัติคำว่าโทรทัศน์ขึ้นมาใช้แทนนะครับ วิธีสุดท้ายนะครับ ทับศัพท์ อันนี้เยอะนะครับ แล้วเราคุ้นเคยดีนะครับ คือภาษาอังกฤษว่ายังไง เราก็ว่าตามนั้นนะครับ เช่นกราฟ เขาก็กราฟเหมือนกันนะครับ กัปตันเขาว่ากัปตันเราก็กัปตันนะครับ คลินิกเราก็ใช้เป็นคลินิกเหมือนกันนะครับ เยอะแยะนะครับ อุปกรณ์กีฬาเอาง่ายๆ กีฬานะครับ นักเรียน วอลเลย์บอล ฟุตบอล เทนนิส แบดมินตัน พวกนี้นะครับ เรียกว่าทับศัพท์นะครับ อ่าสำหรับเรื่องนี้ครูขอจบเท่านี้นะครับ นักเรียนก็ทำแบบทดสอบเหมือนเดิมนะครับ แต่ขอให้คนที่ยังไม่เรียนยังไม่เข้าไปทำแบบทดสอบในตอนที่หนึ่ง สองนะครับ นักเรียนก็เคลียร์นะครับ ให้เวลาเคลียร์แล้วกันนะครับ เวลาที่เหลืออ้าวสำหรับครั้งนี้นะครับก็ ขอเหมือนเดิมนะครับ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะครับ ระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือนะครับอขอให้โชคดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ แล้วก็พบกันครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ